ครับ สวัสดีครับ พบกับผมแอนเจิลครับ วันนี้ก็มารีวิว เกม DivineWarrior ซึ่ง First Play เลยครับ ก็เป็นเซิร์ฟ closed beta อยู่ตอนนี้ ก็ลองเล่นเลยดีกว่า จะได้รู้เป็นไง ไม่ดีกว่า สร้างใหม่เลย นะครับ ก็จะมีเซียนกระบี่ เทพอัศนี พุทธิฆาต บ้ากำลัง แต่ผมไม่ใช่พวกสายบ้ากำลังด้วย ไม่เอาดีกว่า นักโพส แล้วก็นักปราชญ์ ซึ่ง จริงๆผม ไม่ชอบ สายพระเท่าไหร่ ชอบสายตีมากกว่า จะมี เล่นอะไรดีอ่ะ เอางี้กันผมเล่นเซียนกระบี่แล้วกัน ขอแต่งหน้าก่อนแป๊บหนึ่ง ผมสี ขาว ซูมได้ไหม ซูมได้ด้วย เย้ สีผิว ต้องสีนี้เลย โอเค รู้สึกเหมือนจะแหลกนิดหน่อย <laughs> ผม สงสัยว่าจะไม่นิดละ ผมว่า เยอะละ เยอะ เยอะไปละ ครับ อย่างที่เคยบอกไป เกมเมอร์ที่ดีต้องไม่ข้าม intro ครับ คิดได้ไงวะเนี่ย กราฟิกผมจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวขอปรับกราฟิกปรับเสียงไว้ก่อนนะครับผม เต็มจอ ละเอียดโดยคุณภาพเสียง ลดลง นี้เพื่อไม่เป็นการดังเกินไป เมื่อกี้เด้ง error ก็ คอยลาแป๊บนึงครับ โอเคครับ หลังจากเมื่อกี้เจอปัญหาไป ก็ มาเริ่มกันเลย กด มีระบบเดินอัตโนมัติโอเค โอเค ก็ C นี่ ตั้งค่าตัวละคร B ก็แบ็กกระเป๋าครับ พื้นฐานเลย ผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับ ครับก็หลังจากเล่นไปได้สักพักหนึ่ง ก็ มันจะมีระบบลงดันรู้สึก ทั้งเก็บเวลแล้วก็หาของด้วย แล้วก็การเก็บเวลเนี่ยรู้สึกยาว่า ทั้งลงดันแล้วก็อยู่นอกดัน ก็คือ มี PVE ด้วย ซึ่งผมไม่ชอบเลย PVE แล้วก็ เกมนี้ ส่วนใหญ่ตอนแรกๆนี่รู้สึก จะเดิน quest อ่ะ เป็นเกมเดิน quest ซะส่วนมาก EXP ที่ได้ส่วนมากก็ได้มาจาก quest ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ผมปรับกราฟิกลงต่ำๆเพราะว่าผม lag มาก ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์เล่นอยู่กี่คน เดี๋ยวผมจะเล่นต่ออีกสักพักแล้วก็ จะจบการรีวิวเลยนะครับ
Sound muted.
skill เมื่อกี้ผมก็อัพมาอันนี้หนึ่ง มาอันนี้ รู้สึกอันนี้จะเป็นคล้ายๆกับ ulti หรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะใช้ ค่าพลังกาย 50 ก็คือตอนนี้หลอดสีเหลืองๆเนี่ย เห็นหรือเปล่าครับ แหลกๆ frame rate ผมตกอยู่ที่ 9 ครับ ตอนนี้ 9 ถึง 10 ซึ่ง ค้างแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ นะครับ ขอจบการรีวิวแค่นี้เลยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเล่นต่อไปเนี่ยคงไม่ไหวแน่ๆ เพราะว่า นี่ก็เด้ง error system error message report ขึ้นมา ก็ถ้ายังไงใครชอบก็เล่นกันได้นะครับ เผื่อจะเจอนะครับบางที เพราะว่าตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็ DK ก็ยังเล่นอยู่ แล้วก็ว่าจะเล่นเกมนี้ ก็จะสลับกันไปเล่นสักวันหนึ่งชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรแบบนี้แหละครับ ก็ถ้ายังไงก็ติดตามกันได้เหมือนเดิมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ